ครับ
เอาเปิดราคามาเลย
ราคา ผม ทำหมดก็เยอะเอางี้พี่แบบผมขายพี่ราคาเดียวห้ามต่อผมนะ
อ่ะ
เออคือราคาแบบผม ตัดใจขายนะ
ตัดใจขายเลย
ราคานี้250,000พี่
250,000
ครับ
สวัสดีผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ มี FC เอา FSX 150 มาขาย ดู สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เอานกมาขาย
ครับผม
โอ้ ทำมานานยังพี่
ก็สักสองปีได้แล้วล่ะพี่
2 ปีได้แล้ว
ครับผม
สนิมเริ่มขึ้นแล้วนะเริ่มมีแบบแดงๆบ้างแล้ว
มีนิดนึงพอดีขี่ผ่านไอ้
รถทำอะไรมาบ้างพี่รถทำอะไรมาบ้าง
ถนนลูกนะ ก็ทำเครื่องใหม่ พวก
ฮะ
ทำเครื่องใหม่พี่
เดี๋ยว มาดูใกล้ๆทำเครื่องใหม่
ครับเครื่องใหม่พวก
อะไรแท้หรือว่าเทียมพี่
แท้ครับ
อะไรแท้เหรอ
แท้แท้
ผมจะรู้ได้ไงว่ามันแท้หรือว่ามันเทียมอะพี่
พี่ก็ลอง ก้มๆดูแล้วก็เปิดเครื่องดูก่อนก็ได้ ครับ
ผมรื้อเครื่อง
เลอะ ครับ
แล้วค่อยซื้อได้ไหมผมอยากรู้ว่ามันแท้จริงหรือเปล่าผมกลัวเดี๋ยวพี่มาบอกแท้แท้แท้เดี๋ยวพอถึงเวลารื้อเครื่องออกมาแล้วมันปลอมแล้วมันจะมาเสียเวลาคุยกันอ่ะเดี๋ยวผมให้ช่างผมรื้อเลยได้ไหม
ก็รื้อได้พี่รื้อดูเช็คดูเลยครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่แท้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องซื้อพี่
เหรอ
ครับ
รื้อได้เลยนะ
รื้อได้เลยพี่ลองดูพี่
เฮ้ย เอา อยากรู้ว่ามันกลัวโดนหลอกเพราะว่าโดนหลอกเยอะผมอ่ะ โดนหลอกเยอะมากเลยบอกเครื่องเบิกใหม่เบิกใหม่หมดเลยนี่ก็เลยแบบเอ้าคันนี้แบบ ลองรื้อดูหน่อยได้ไหมพี่เนาะ
ได้ได้ผมมั่นใจครับเออมั่นใจเลยครับเออลองดู
มั่นใจเลย ทำเองไหมรถคันนี้หรือว่าไปจ้างเขา
จ้างเขาทำครับผม
จ้างเขาทำ
ครับ
โอ้ไว้ใจได้ไงคนเราทุกวันนี้มันไว้ใจกันบ่ได้
ผม ซื้ออะไรไปให้เขาเอง
แล้วรถรุ่นนี้เห็นได้ข่าวว่ามันมีน้อยบ่
มีน้อยครับมีน้อย มัน
มีน้อยอะไรหายากไหมพี่
ก็ยากอยู่นะส่วนมากไอ้พวกชุดสีจะยาก
โอ้ถ้ายากผมไม่ซื้อหรอกถ้างั้นอ่ะ
ช่วยหน่อยพี่
ฮะ
ช่วยผมหน่อย ช่วย
ช่วย
ครับช่วยซื้อหน่อยครับ
โอ้ดูดิ ดอกยางหายหมดแล้วนะเอารถมาขายดูดิ
ยังไม่มีเงินเปลี่ยนครับ
ดอกยางหายหมดแล้ว
เดี๋ยวใช้ไปก่อน
โอ้ใช้ยังไงใช้จนดอกยางเกลี้ยงเลยดูดิ
ใช้มานานเลย
ดูเกลี้ยงทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย ดูดิ โอ้รถอะไร
เดี๋ยวพี่ค่อย
ดอกยางไม่มีเลยดูดิใช้รถใช้งานยังไงใช้จนไม่มีดอกนี่
เดี๋ยวพี่ค่อยไปเปลี่ยนเอาครับ
โอ
เดี๋ยว้ซื้อ
อันตรายมากเลยนะนี่อันตรายมากเลยรถไม่มีดอกยางขี่จนดอกยางหมดจะประหยัดไปถึงไหน ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยดิ
ตั้งแต่ทำมายังไม่ได้เปลี่ยนเลยพี่ยังไม่มีตังค์ครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเหรอ
ครับยังไม่เปลี่ยนเลยยังไม่มีตังค์เปลี่ยนเลย
โอ้เครื่องทำเครื่องเบิกมาใหม่
ครับ
แล้วเห็นมันมีของแต่งมีอะไรพวกนี้นี่คือแท้หมดไหม
อันนี้แท้ครับ
แท้หมดเลย
แท้หมดเลยครับ
เบมโบข้างบนนี่ก็เขาเรียกอะไร
ครับ CR 885ครับประมาณนั้นแหละ8085เนี่ยแหละ
อ๋อ นี่ปั๊มบนก็แท้
ประกับอ่าฮะ
ฝั่งนี้ล่ะแท้ไหม
แท้ครับ
แท้เหมือนกันโอ้แสดงว่ารถคันนี้ใส่ของแท้
แท้เหมือนกัน
ใส่ของแท้หมดเลย
ใช่ครับใส่ของแท้หมดเลยครับ ไฟติดแต่ดังไฟเลี้ยวออกครับได้หมดครับ
วิยะ
ไฟ
อ้าว
ฉุกเฉินออกหมดเลย
แต่ไม่ดังอ่ะ ไหนอ่ะ
ไม่ดังเหรอ
ไม่ดัง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวลดให้เดี๋ยวลดให้ทำแต่ไม่ดัง
ลดให้ด้วยนะแต่ไม่ดังนะ
ครับ ครับแต่ไม่ดังเดี๋ยวลดให้
มีอะไรอ่ะ เกียร์โยงนะไม่มีเกียร์โยงนะ
ครับ
เกียร์โยงมีท่อ ท่อยี่ห้อนี้ไม่เคยเห็นนะ
อันนี้มาจากนอกครับ
ฮะ
มาจากนอกครับ
ไม่ใช่ของเทียมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ผมอยากผ่าดูมากเลยนี่เขาบอกให้ FC เขาบอกให้ผ่าท่อดูผมอยากผ่าดูมากเลยว่าท่อมันมีอะไรข้างในหรือเปล่า
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ผ่าจะผ่าเครื่องดูข้างในตอนนี้จะผ่าท่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
<laughs> ผ่าได้ไหม
เออ
ผ่าแล้วเดี๋ยวผมเชื่อมให้คืน
โอ้ยไม่ได้พี่ท่อนี้ไม่ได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 ้ท่อไม่ได้ถ้าเครื่องอ่ะพอได้อยู่
อ๋อท่อไม่ได้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวรอเปิดเครื่องดูสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยพี่
ครับ
ผมชอบนะผมชอบเลยเห็นแล้วแบบถูกใจเลย ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยเครื่องดังเปล่า
มีนิดนึงพี่มีนิดเดียว
คันเร่งหนักคันเร่งหนักมากเลย
นิดเดียว
โหนี่บิดนี่กล้ามขึ้นเลยนะเนี่ย
มัน
คันเร่งหนักมาก เสียงก้านดังแล้ว
อืม ก็ทำมานานแล้ว
ดังแล้วดังแล้ว
ทำมานานแล้วก็ต้องมีดังบ้างนิดหน่อยพี่
ดังบ้าง
ครับ
เครื่องก็พอได้นะ เครื่องก็พอได้
พี่ก็ ผ่าดูก่อนไหมล่ะผ่าดูก่อนค่อยซื้อก็ได้พี่ ผ่ารื้อดูก่อน
โหสติกเกอร์ลอกแล้ว นี่สติกเกอร์ลอกแล้ว
เดี๋ยวเอากาวแปะเอาพี่เดี๋ยวกาวตาช้างอ่ะ
กาวร้อนเอากาวร้อนมาแปะนะนี่
กาวร้อนแปะนิดนึงได้อยู่ได้อยู่ครับ
ลอกแล้วโอ้ ลดเลยลดราคาเลยแบบนี้สติกเกอร์ลอกแล้ว
เดี๋ยวผมซื้อกาวร้อนมาแปะให้พี่
โอ้ อ๋อมันลอกมันลอก
ครับนิดเดียวเอง
มันลอก
ครับ
โอ้ได้ยินฟังเสียงเครื่องแล้ว เอา มาทางนี้หน่อย ตกลงราคากันนิดนึงโอ้ตำหนิเยอะรถคันนี้ ดอกยางไม่มีเครื่องก็เดี๋ยวต้องผ่าดูก่อน แท้ไม่แท้
นิดเดียวนิดเดียว
ร้อนไหม
ก็ร้อนพี่ร้อน
ร้อน
ครับ ตอนนี้ร้อน
อยากได้ตังค์เลย
ครับอยากได้ตังค์เลยตอนนี้
เอาไปทำอะไรร้อนอ่ะ
ก็มันต้องใช้จ่ายหลายอย่างพี่พอดีนัด น้องๆเด็กๆไว้ครับ
นายเอกไว้
ครับนัดเด็กไว้
มีกี่คน
ก็พอมีพี่
เมียรู้ยัง
เมียยังไม่รู้
เมียยังไม่รู้
ยังไม่รู้พี่อย่าบอกเขานะ
ไม่บอกหรอกไม่บอก
ครับ
พอดีเมียก็เป็น FC อยู่
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวผมจะบล็อกเมียพี่ไว้เอาเปิดราคามาเลย
ครับ พี่
นกนี่มันเป็นรถที่ ผลิตอยู่ไม่กี่คันเนาะในไทยเนาะเท่าที่ผมรู้ประวัตินะผมชอบนะ ผมชอบเลยแหละรถคันนี้ ผมชอบเลยแล้วก็ของแต่งอะไรก็โอเคดีแต่ว่าเดี๋ยวต้องผ่าเครื่องดูก่อน
ก็
ไม่รู้ว่าอะไรแท้หรือว่าอะไรเทียมข้างในนี้ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวตกลงราคาก่อนพี่ค่อยผ่าตกลงราคาก่อน
อ่ะราคา
ราคา ผม ทำหมดก็เยอะเอางี้พี่แบบผมขายพี่ราคาเดียวห้ามต่อผมนะ
อ่ะ
เออคือราคาแบบผม ตัดใจขายนะ
ตัดใจขายเลย
ราคานี้250,000พี่
250,000
ครับ ราคา
250,000นะ
ครับ
สภาพเนี้ยนะ
ครับ โอ้พี่ได้ไปคุ้มพี่ดูดิโหรถเนี่ยขนาดนี้อะ
เอา
ฮะ อ้าว พี่ไม่ต่อผมเลยเหรอ
ก็บอกเมื่อกี้บอกไม่ให้ผมต่อไง เอาดิ
เอาละ
ผมชอบเอาเลย เอาจริงๆเอาจริง250,000แน่นะ
250,000
ไม่เพิ่มแล้วนะ
ถ้าพี่จะเพิ่มให้ผมก็เอาพี่เพิ่มให้ผมหน่อยก็ได้นะ
250,000 เฮ้ย
เพิ่มให้ผมหน่อย
250,000อุ้ยรถสวยนะ ไม่มันรถรุ่นนี้มันหายากมากครับ มันหายากแล้วก็ผมว่าในไทยตอนนี้น่าจะมีไม่ถึง100 คันอ่ะ เฮ้ย 250,000ผมซื้อได้นะผมเอาเลยนะ
มีน้อง เดี๋ยว พี่ผมวันนี้ขอเป็นเงินสดนะพี่
ฮะ
ขอเป็นเงินสดไม่โอนวันนี้ขอเป็นเงินสด
เฮ้ย ไม่ได้พูดเล่น ผมเตรียมไว้แล้ว
ไม่เอาขอบคุณ
ผมเตรียมไว้แล้ว
ขอบคุณครับ ของจริง
เฮ้ยไม่แต่ผมต้องผ่าเครื่องดูก่อนนะ ได้ปะ
ผ่าก่อนค่อยซื้อใช่ไหม
หรือว่าจะเอาตังค์ไปก่อนเอาตังค์ไปก่อนแล้วค่อยผ่า
ผมว่าผมกำตังไว้ก่อนดีกว่าพี่
ฮะ
เอาเพื่อความชัวร์ดีกว่า
ไปเอาไป เฮ้ยได้อ่ะ250,000ได้ ชอบ
อันนี้มัดจำไว้ก่อนนะพี่
เออ
อันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวผมขอกำไว้ก่อนไม่งั้นไม่ได้
เออ โอ้ย หามานานแล้วรถคันนี้ผมอยากได้มากเลย อยากได้มากรถรุ่นนี้อยากได้มาก จริงๆนะ300,000ผมก็ซื้อได้แต่พี่ให้ผม250,000นี่ ผมรีบเลยอะ
พี่
รีบเลยจริงๆผมเตรียมไป300,000นะ เฮ้ยจริง
ผมก็อุตส่าห์ว่า
เฮ้ยไม่พูดแล้วพูดแล้ว พูดแล้วไม่ได้คืนคำไม่ได้ มัดจำไว้แล้วด้วย โอเค
โหถ้า
โอเค
โอเคเลยเหรอ
ขอบคุณมากโอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยว
โอเคแล้วโอ้โหนี่หามานานแล้วครับรถรุ่นนี้แล้วของแต่งเต็มขนาดนี้นะโอ้ผมดูแล้ว รถสวยอ่ะรถสวยมาก ยังไงก็ไม่รู้อ่ะจ่ายตังค์ไปละ
รู้อย่างนี้300,000ดีกว่า
ไม่ได้แล้วไงก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วบอกไม่ให้ผมต่อผมก็ไม่ต่อ250,000ก็250,000ก็จบกันไป โอเคเปล่า
โอเคพี่ผมร้อน
โอเคโอเคนะ
ผมร้อน
โอเคโอเคอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเข็นเข้าร้านเลยแล้วเดี๋ยว เปลี่ยนใจมาเดี๋ยวผมยุ่งเลย อ่ะได้ละ เอ้